สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้าสู่ในกลุ่มนี้กลุ่ม Upgrade to New Platform นะครับ ก็แน่นอนครับกลุ่มนี้หลายคนที่เข้ามา น่าจะเป็นคนที่สนใจในการทำธุรกิจแพลตฟอร์มใหม่นี้กับโค้ชแน่นอนนะครับ เมื่อท่านสนใจแล้วนะครับโค้ชอยากใช้คลิปนี้มาให้ความมั่นใจทุกท่านนิดนึงว่า หนึ่ง โค้ชจะพูดถึงรูปแบบของธุรกิจให้ฟังนิดนึงให้เข้าใจนะครับ แล้วก็สองให้ความมั่นใจกับทุกท่านก็แล้วกันในเวลาไม่เกินห้านาทีนี้นะครับ ตั้งใจฟังนะครับ อันที่หนึ่งครับ รูปแบบของธุรกิจก็คือว่ามีบริษัทบริษัทหนึ่งเปิดขึ้นมาชื่อบริษัท Metang นะครับ ย้ำนะครับชื่อบริษัท Metang นะ แล้วเขาก็ผลิตแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ชื่อว่าแอป Metang ชื่อเดียวกับชื่อบริษัทนะครับ เราสามารถ ใช้งานผ่านมือถือได้เลยนะครับ ธุรกิจทั้งหมดอยู่บนมือถือเครื่องเดียวนะครับเนาะแน่นอนครับเป็นธุรกิจต้องมีการลงทุนย้ำนะครับ เป็นธุรกิจต้องมีการลงทุน ก็แน่นอนครับลงทุนไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ ครั้งเดียวเลยนะครับ สบายใจไหมครับ สบายใจนะ เมื่อลงทุนไปแล้วนะครับนะเข้าร่วมเป็น partner เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท และก็แน่นอนครับ ในกลุ่มนี้ก็ต้องเป็นหุ้นส่วนกับโค้ชด้วย ถือว่าท่านเป็นทีมงานของโค้ชนั่นเองนะครับ โค้ชก็จะมีการรองรับด้วยระบบ system ที่โค้ชเตรียมไว้นะครับ เพื่อช่วยท่านประสบความสำเร็จเกิดรายได้นะครับนั่นนะครับ บริษัท Metang เขาผลิตสินค้าคุณภาพขึ้นมามากมายนะครับ เพื่อเอามาขายเขาเรียกว่า e-commerce นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มย้ำนะครับ บริษัท Metang นะครับ ผ่านแอป Metang นี้นะครับ เขาผลิตสินค้าคุณภาพขึ้นมามากมายเลยนะครับ เพื่อนำมาขายผ่านแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มนะครับ ให้ถึงมือลูกค้า หน้าที่เราคือเข้าไปทำยังไงก็ได้ครับ ให้สินค้าออกจากบริษัท Metang ผ่านแอป Metang นี้เยอะๆนะครับ ยิ่งสินค้าออกไปเยอะๆเท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะทำให้เราได้ส่วนแบ่งของรายได้เยอะไปด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ฟังถึงตรงนี้หลายคนคิดว่ากูต้องขายของใช่ไหมคำตอบคือไม่ต้องครับนั่นไม่ต้องขายของครับ เพราะว่ารูปแบบการขายของนั้นหนึ่งมันโบราณโบราณละสองถ้าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงโค้ชเองก็ไม่อยากทำเพราะว่าวันนี้โค้ชทรายบอกแล้วว่าทุกคนรู้จักโค้ชทรายดีครับโค้ชทรายไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งขายของนะเพื่อเอากำไรจากการขายนะครับมาใช้จ่ายในชีวิตแล้วนะครับแต่วันนี้โค้ชศึกษาย้ำนะครับว่าโค้ชศึกษาธุรกิจนี้หรือแอปนี้อย่างละเอียดยิบทุกขั้นตอนแล้วนะครับนะโค้ชจึงมั่นใจและกล้าตัดสินใจเปิดตัวเปิดหน้าออกมาทำซึ่งโค้ชรู้สึกโค้ชก็จะรักษาหน้าตาพอสมควรนะครับถ้าเป็นธุรกิจที่มันไม่ใช่หรือมันไม่ไม่โดนเนี่ยครับโค้ชก็ไม่กล้าเอาชื่อเสียงที่เราสร้างมาหลายปีนี้มาพังทลายกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับลูกศิษย์โค้ชที่มาฟังอยู่ณตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนมั่นใจเชื่อใจไว้ใจในสิ่งที่โค้ชคิดและสิ่งที่โค้ชเลือกที่จะทำนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับว่าท่านจะเกิดรายได้ขึ้นมาได้อย่างไร โดยที่ผ่านแอปพลิเคชันเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับนะฮะโอเคไหมครับนะเราไม่ต้องมาเจอหน้ากันนะครับอยู่บ้านใครบ้านมันนะครับ แล้วก็สามารถทำธุรกิจไปได้ด้วยเนี่ย นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มถัดไปนะครับ ที่ท่านต้องตัดสินใจก่อนนะ วันนี้ถ้าท่านฟังโค้ชพูดแล้วนะครับ โค้ชจะให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ย้ำนะครับ โค้ชจะให้ข้อมูลไว้ประมาณนี้ ถ้าหากท่านมั่นใจเชื่อใจไว้ใจ และก็โค้ชสายว่าไงก็ว่างั้น และก็มั่นใจว่าเอาด้วย เพราะว่าตั้งแต่โค้ชพูดมาเนี่ยท่านจับใจความได้ว่าเป็นธุรกิจครับ นะผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่าแอปมีตังนะครับแอปพลิเคชันทำง่ายผ่านบนมือถือเครื่องเดียวนะครับและถูกต้องเออสำคัญนะครับถูกต้องตามกฎหมายมีสคบมีทุกอย่างรองรับหมดเลยเพราะโค้ชไม่กล้าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับและโค้ชมีความมั่นใจว่าความเติบโตของบริษัทนี้นะครับเขาจะเปิดตัวสัปดาห์นี้แล้วนะครับเปิดตัวสัปดาห์นี้แล้วเขาเปิดตัวปุ๊บเนี่ยมันจะดัง Talk of the Town เลยนะครับและถ้าเราจะมาทำอีกสามเดือนห้าเดือนข้างหน้าก็ได้ที่มันดังไปแล้วหรือจะทำตอนนี้เริ่มต้นกับโค้ชตั้งแต่วันนี้แล้วไปสำเร็จด้วยกันเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นโค้ชฝากให้ทุกคนนะครับนะด้วยว่าท่านต้องตัดสินใจครับนะถ้าท่านคิดว่าแล้วที่สำคัญคือธุรกิจนี้ลงทุนไม่เยอะไง ไม่ถึง สามพัน บาทครั้งเดียวด้วยเพราะงั้นนะถ้าหากพูดถึงกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับลงทุนไปแล้วนะครับนะนะลงทุนไปแล้วเนาะนะครับแล้วมันไม่สำเร็จนะครับชีวิตเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมครับพี่น้อง ถูกไหมแต่ถ้าลงทุนไปแล้วทำกับโค้ชไปสามเดือนตั้งใจทำหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วมีรายได้เดือนหนึ่ง สามหมื่น ห้าหมื่นหรือแสนบาทขึ้นไปเรื่อยๆเข้ากระเป๋าเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะ ซึ่งโค้ชมั่นใจอย่างนั้นนะครับก็เชิญชวนทุกคนครับนะกดคลิกนะครับนะเข้าไปกลุ่มถัดไปเลยนะครับเพื่อร่วมในการสมัครนะครับจะมีลิงก์นะให้ท่านกรอกสมัครนะครับผ่านมือถือท่านนี่แหละนะครับเข้าร่วมจอยเป็น partner กับโค้ชทรายนะครับแล้วก็มีการลงทุนอย่างที่ว่าไม่ถึง สามพัน บาทนั่นเองในกลุ่มถัดไปชื่อว่ากลุ่มพร้อมสมัครมีตังเดี๋ยวแอดมินจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้ว โอเค say yes ก็ไปต่อโค้ชกดลิงก์ที่กลุ่มใครฟังแล้วไม่สนใจเราก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันเหมือนเดิมครับพี่น้องครับรักกันเหมือนเดิมนะครับจะไปรอดูนอกสนามก่อนรอให้ผู้โค้ชกับลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งที่ทำแล้วเนี่ยให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยมาทำก็ไม่ว่ากันหรือจะเริ่มทำวันนี้แล้วสำเร็จไปด้วยกันอีกสามเดือนสองเดือนสามเดือนข้างหน้านั่นเองครับสวัสดีครับ